สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับผมบนช่อง YouTube นะครับช่อง FaithThaiStory ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับฤทธิ์อภิญญานะครับของครูบาอาจารย์ที่ได้ตรวจพบขุมทองคำ ที่แถบเทือกเขาน้ำตกทรายขาวจังหวัดปัตตานีเนี่ยมาเล่าท่านได้ฟังเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่มีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสมเด็จพระพุทธมหามงคลบพิตรที่อำเภอหาดใหญ่ในวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2519 ครั้งนั้นนะครับก็มีครูบาอาจารย์เนี่ยมาร่วมพิธีอยู่หลายรูปด้วยกันหลังจากเสร็จพิธีแล้วคณะศรัทธาญาติโยมเนี่ยได้นิมนต์ครูบาธรรมชัยแล้วก็พระอาจารย์ต่างๆอีกหลายรูปเนี่ยเพื่อไปชมน้ำตกทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครั้งนั้นนะครับก็มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่สิมพุทธาจาโรครูบาชุ่มโพธิโกร่วมเดินทางไปด้วย น้ำตกทรายขาวแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนเทือกเขานะครับที่มีความสำคัญมากในจังหวัดปัตตานีในอดีตนะครับเคยมีการทำเหมืองทองคำที่ภูเขาลูกนี้คณะหลวงพ่อนะครับก็มาชมน้ำตกแล้วก็ได้ปรารภกันว่าสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าในอดีตนั้นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยได้เคยมาบำเพ็ญสมณธรรมที่นี่มาก่อน และเมื่อประมาณ ราวๆ80 ปีล่วงมาแล้วเนี่ยเคยมีผู้คนเนี่ยมาขุดหาแร่ทองคำแล้วก็ทำเหมืองทองคำมาแล้วแต่ก็ได้เลิกร้างกันไปในเวลาต่อมาเพราะว่าทองคำในดินนั้นได้หมดไป ทีนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เอ่ยขึ้นว่าเอ๊ะแร่ทองคำจะหมดไปจาก ผืนดินนี้ไปได้ง่ายๆจริงหรือน่าจะมีการเพ่งหรือตรวจดูว่าภายในใต้ดินนี้จะมีแร่ทองคำเหลืออีกหรือเปล่านะครับทีนี้พระทุกรูปนะครับที่เดินทางไปเที่ยวน้ำตกทรายขาวแห่งนี้นะครับก็เลยใช้พลังสมาธิและก็ฤทธิ์อภิญญาในการเพ่งตรวจสอบดูนะครับตอนนั้น ครูบาชุ่มโพธิโกท่านก็เพ่งดูนะครับสักครู่ท่านก็บอกว่าพบแร่ทองคำอยู่ลึกมากเหลืองอร่ามไปหมดเป็นตันๆมากมายเหลือเกินมนุษย์ยังไม่สามารถขุดขึ้นมาได้ ทีนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เพ่งบ้างนะครับเพื่อดูว่าภายในแผ่นดินแห่งนี้จะมีทองคำอยู่จริงหรือเปล่าท่านก็พูดว่ามีทองคำดังที่ครูบาชุ่มพูดไว้จริงๆทีนี้หลวงปู่สิมพุทธาจาโรนะครับซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับแห่งวัด ถ้ำผาป่องนะครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยท่านก็เพ่งดูเช่นกันก็ปรากฏว่าท่านเพ่งไปแล้วเนี่ยก็ได้แต่เห็นมือดำๆขนาดใหญ่โตนะครับเป็นมือเนี่ยมี5นิ้วคล้ายมือมนุษย์แต่ใหญ่โตเท่าภูเขาเนี่ยปิดแผ่นดินไว้นะครับท่านก็ไม่เห็นนะครับท่านก็เล่าให้ฟังว่าเห็นมีมือเนี่ยปิดไว้อยู่ทีนี้ทางคณะหลวงพ่อรูปอื่นๆนะครับก็พากันหัวเราะนะครับ ก็พากันหัวเราะสิ่งที่หลวงปู่สิมพูดนะครับก็เลยคิดว่าเป็นการหยอกล้อกันนะครับทีนี้ครูบาธรรมชัยเนี่ยก็เลยยกมือขึ้นมาแล้วก็บอกให้หลวงปู่สิมเนี่ยเพ่งดูอีกครั้งนี้หลวงปู่สิมก็เลยเพ่งดูไปในใต้ดินนะครับก็ปรากฏว่ามือลึกลับขนาดใหญ่นั้นก็หายไปแล้วท่านก็พบกับแร่ทองคำจริงๆนะครับซึ่งก็มีมากมายเหลืองอร่ามไปหมดเลยหลวงปู่สิมก็เลยหัวเราะใหญ่เลยนะครับว่ารู้แล้วว่ามือใหญ่ๆนั้นมือใครคือมือของครูบาธรรมชัยนั่นเองนะครับหลวงปู่สิมเลยกล่าวชมเชยยกย่องครูบาธรรมชัยว่า เป็นพระที่เก่งมากๆสามารถเอามือปิดกั้นขุมทองคำไว้ได้ทั้งขุมเลยนะครับครูบาธรรมชัยก็เลยได้กราบขอขมาหลวงปู่สิมที่ล่วงเกินนะครับในการล้อเล่นในครั้งนั้นนะครับหลวงปู่สิมท่านก็หัวเราะนะครับแล้วบอกว่าไม่ถือไม่ถือสนุกดีนะครับทีนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เลยถามหลวงปู่สิมว่าทำไมทองคำจำนวนมหึมานี้คนนึงขุดลงไปไม่พบทีนี้หลวงปู่สิมท่านก็หลับตาใช้ญาณอย่างรู้นะครับครู่หนึ่งก็ลืมตาขึ้นมาพูดว่าเมื่อถึงเวลาทองคำจำนวนนี้จะปรากฏขึ้นเองเป็นทรัพย์ในดินของประเทศชาติเป็นของคู่บุญบารมีของประเทศชาติตอนนี้เทวดายังไม่ยอมให้ทองคำจำนวนนี้ปรากฏขึ้นมาเพราะยังไม่ถึงเวลานะครับทีนี้ครูบาชุ่มโพธิโกก็กล่าวว่าทองคำนี้มีมากจริงๆแต่ยังเป็นส่วนน้อยเมื่อเทียบกับทองคำที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยอีกหลายแห่งต่อไปในอนาคตของประเทศชาติ จะมีความร่ำรวยใหญ่ประชาชนก็จะอยู่อย่างร่ำรวยมีความสุข ตามดวงเมืองที่เจริญรุ่งโรจน์นะครับครูบาธรรมชัยท่านก็หลับตาใช้ญาณอย่างรู้บ้างท่านก็กล่าวว่า ทองคำที่น้ำตกทรายขาวนี้เป็นของอาถรรพ์ที่ฝังลึกอยู่ใต้ดินป้องกันไม่ให้ข้าศึกศัตรูมาครองได้ข้าศึกศัตรูที่บังอาจล่วงล้ำก้าวข้ามขุมทองแห่งนี้จะต้องเจอความวินาศชิบหายไปในที่สุดนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เป็นฤทธิ์อภิญญาของครูบาอาจารย์นะครับได้แก่ครูบาธรรมชัยหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่สิมพุทธาจาโร ครูบาชุ่มโพธิโกนะครับที่ท่านได้ตรวจนะครับได้เพ่งดูโดยใช้ฤทธิ์อภิญญาเนี่ยในการตรวจดูขุมทองคำใต้ดินนะครับที่เทือกเขาแถบน้ำตกทรายขาวนะครับซึ่งก็มีอยู่มากมายนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่เห็นนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องใช้อภิญญาในการตรวจสอบนั่นเองในอนาคตเนี่ยจึงจะปรากฏให้เห็นนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะนานแค่ไหนนะครับนี่ก็เป็นเพียงเรื่องเล่านะครับที่เล่ากันมานะครับที่ได้รับการบันทึกไว้นะครับโอกาสหน้านะครับผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับครูบาอาจารย์องค์ต่างๆที่ เคารพนับถือโดยทั่วไปนะครับมาเล่าท่านฟังเรื่อยๆนะครับสามารถกดติดตามผมได้ที่ช่องบน YouTube ช่องนี้นะครับช่อง FaithThaiStory ครับแล้วก็พบการอัปเดตของผมได้บน Facebook ด้วยนะครับที่เพจภารกิจเที่ยววัดโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ